วันนี้มาเป็นในนาม Friend of vivo เป็นไงบ้างคะตัวใหม่
ค่ะ ก็ ก่อนอื่นเลยคือรู้สึกแบบดีใจมากๆเลยที่ได้เป็น Friend ของ vivo นะคะ เพราะว่า คือชอบโทรศัพท์รุ่นนี้มากๆ vivo V40 Series 5G Zeiss Portrait So Pro นะคะ ก็เป็นรุ่นที่รู้สึกว่าตอบโจทย์ณิชามากๆเลย เพราะว่าด้วยแบบความที่เขาถ่ายได้หลายระยะ แล้วภาพทุกอย่างที่ถ่ายออกมาเหมือนแบบ เหมือนถ่ายกล้องโปรดีๆเลยอะไรอย่างเงี้ยก็เลยรู้สึกว่าคือเราเป็นคนชอบถ่ายคอนเทนต์ชอบถ่ายรูปอยู่แล้วอะไรอย่างเงี้ยก็เลยรู้สึกว่ามันตอบโจทย์แล้วก็ใช้ได้จริงแบบถ่ายรูปออกมาดูโปรจริงๆด้วยอะไรอย่างเงี้ย
แล้วสวยด้วยรุ่นนี้สวยมากใช่ไหมคะ
สวย รูปสวยคนก็โอเค
<laughs> ชอบฟีเจอร์อะไรเป็นพิเศษคะตัวนี้
<laughs> ค่ะ จริงๆนิชาเป็นคนชอบถ่ายรูปก็จะชอบตัว Zeiss Multifocal Portrait ค่ะที่เป็นแบบเน้นการถ่ายแบบหลายๆระยะ
อ่า
ที่ให้ความแบบรู้สึกที่มันแตกต่างกันแบบ คือที่ชอบมากคือแบบว่าสมมุติเราตั้งกล้องถ่ายแค่มุมนี้มุมเดียวอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่า พอเราเปลี่ยนระยะปุ๊บอะมันให้ความรู้สึกที่แตกต่างคือเราไม่ต้อง move ไปไหนเยอะเลย
นี่คือโปรเลยสำหรับตัวนี้นี่คือช่างโปรแล้ว
ใช่ ก็คือรู้สึกว่าเหมือนมีมือโปรคอยถ่ายรูปให้แบบดีๆเลยละลายหลังอะไรก็สวยมากๆค่ะ
อ่า อ่าฮะแสดงว่าเดี๋ยวรอดูรูปได้เลยถ้าได้ตัวนี้มาคือชัวร์แบบ รัวๆแน่
ชัวร์ค่ะมั่นใจมากว่ารูปสวยแน่นอน
รูปสวยเออนะคะแล้วมีแบบว่าสีไหนเพราะว่าอันนี้เห็นมีหลายสีด้วยมีสีไหนที่ชอบเป็นพิเศษที่เราเล็งไว้ไหมคะ
<laughs> ค่ะ เลือกยากมากแต่ว่าคือแต่ละสีก็จะให้แบบ character ที่ต่างกันอย่างสีแบบสี ม่วงอะค่ะหนูรู้สึกว่ามันมีความแบบ ลึกลับแบบเซ็กซี่นิดนึงอะไรอย่างเงี้ยก็เป็น
อ่า
character ที่แบบเออน่าสนใจแล้วก็ชอบรู้สึกว่ามันเป็นสีที่มีเสน่ห์มากๆสีชมพูก็รู้สึกว่าแบบโอเคน่ารักสดใสอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
แสดงว่ามีครบทุกสี
ก็ค่ะ <laughs> เพราะว่าแบบแต่ละวันเราถือออกมาแต่ละสีอะไรอย่างเงี้ยหนูว่าก็ให้ความรู้สึกที่ต่างกันอะไรเงี้ยอีกตัวหนึ่งก็คือตัวโปรที่จะเป็นสีแบบสีเทา
อ่า
ก็สวยมากๆเท่มากๆค่ะ
แล้วก็คือแบบน้ำหนักเบาด้วยแบบเรียบใส่กระเป๋าสบายมาก
เบา ไม่น่าเชื่อว่าเลนส์ที่ดีมากๆจะอยู่ในโทรศัพท์มือถือที่น้ำหนักเบาขนาดนี้ค่ะ
อันนี้อธิบายแบบมือโปรเลยคือใช้แบบคล่องแล้ว
อืม คล่องค่ะแน่นอน <laughs> ไปลองเล่นมาเยอะมากๆเลยอ่ะก็เลยรู้สึกว่าโอ้แบบสะดวกจังแบบเราถ่ายภาพ portrait แบบใกล้ๆมากๆก็แบบสวยแบบสีต่างๆอะไรเงี้ยหนูรู้สึกว่ามันพอดีไปหมดเลยแบบชอบมาก
ฝากหน่อยไหมคะฝากให้แฟนๆติดตามด้วย
ก็ฝากแฟนๆติดตามด้วยนะคะ ใครเป็นแฟนคลับ vivo อยู่แล้วก็รับประกันรุ่นนี้แบบดีแน่นอนค่ะห้ามพลาดเลยนะคะ ส่วนใครที่ยังไม่เคยลองก็มาลองค่ะ รับรองว่าติดใจแล้วก็ใช้งานมือถือได้อย่างมือโปรจริงๆค่ะ
อ่ะผลงานเราหน่อยค่ะตอนนี้
ค่ะ ก็ตอนนี้มีละคร on อยู่นะคะ เรื่องน่านฟ้าชลาลัยทางช่อง3นะคะ เล่นคู่กับพี่เจมมาก็ on อยู่ทุกวันพุธพฤหัสก็ฝากทุกคนติดตามด้วยค่ะ
ได้ดู feedback บ้างไหมคะเป็นยังไงบ้างแฟน
ดูค่ะ จริงๆคุยกับแฟนคลับใน Twitter ใน X ตลอดเลย <laughs> ค่ะดูคุยกันตลอดอะไรอย่างเงี้ยก็จะมี space ด้วยคุยไลฟ์คุยด้วยอะไรเงี้ยก็ดีใจค่ะที่คนดูแล้วเขาแบบอินแล้วก็สนุกไปกับบทบาทไปกับละครของพวกเราอะไรเงี้ยดี
อ๋อแสดงว่าคือจริงๆแล้วคือแต่ละตอนที่ออกไปเราก็มีมา space คุยกับแฟนด้วยเป็นแฟนด้วย
ใช่คือถ้าพวกเราว่างตรงกันในวันนั้นแบบไม่มีใครติดงานเราก็จะพยายามแบบรวมตัวกันไลฟ์บ้างหรือไม่ก็แบบรวมตัวกันตั้งแบบ space ขึ้นมาเพื่อแบบ
react ด้วยปะคะมี react ไปหรือยังคะ react ที่เราละครของเราเอง <laughs> ต้องทำแล้วไหมหลายๆคนอาจจะเรียกร้อง
react ยังไม่มี <laughs> แต่ว่า ได้ค่ะก็ยินดีมากถ้าทุกคนอยากเห็นค่ะแต่ว่าเวลาได้คุยกับแฟนคลับทุกคนก็รู้สึกแบบ เรา appreciate มากๆเลยที่เขาแบบ ดูละครของเราทุกตอนดูสดด้วยอะไรอย่างเงี้ยค่ะหรือใครไม่ทันไปดูย้อนหลังอะไรอย่างเงี้ยก็ดีใจมากๆที่ทุกคนแบบยังติดตามละครของเราค่ะ
เรียกได้ว่าวันนี้ก็คือ EP 10แล้วมันจะแบบมาถึงจุดที่เข้มข้นที่สุดของเรื่องแล้ว
จริงๆยังไม่ที่สุด <laughs> มันยัง
ยังไม่ที่สุดอีกเหรอ มันยังมีพีคได้กว่านี้เหรอณิชา
โอ้โห ตามดูเลยค่ะมันพีคพีคมากๆพีคขึ้นไปอีกเรื่อยๆแล้วก็ ตอนจบอาจจะเป็นแบบที่ทุกคน คาดไม่ถึง
อุ้ยมันจะมีการพลิกแบบว่าเราจะแบบไม่เป็นไปตามที่คนอื่นคิดหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ย
ก็ต้องรอดูค่ะเพราะว่าเรื่องมันมาจากหลายทางแล้วก็หลายตัวละครที่แบบว่าจะมาบรรจบกันก็ต้องรอดูว่าตอนจบจะเป็นแบบไหน
แล้วความรักมันจะเลือกไปทางทิศทางไหน spoil ได้ไหม
ความรักไปทิศทางไหนก็ ยังไม่บอกดีกว่าเพราะว่า
เพราะว่าตอนนี้แบบว่าแบบเหมือนเฮ้ยเราจะแบบเหมือนรู้ใจตัวเองเราหรือเปล่าอะไรอย่างงี้
ใช่เราก็เริ่มรู้ใจตัวเองแล้วแต่ก็จะไปจบแบบไหนยังไม่บอกดีกว่าเพราะว่าก็เป็นเรื่องที่ทุกคนสงสัยกันอยู่ว่าจะจบแบบในนิยายหรือเปล่าหรือว่าจะจบไม่เหมือนกัน
อุ้ยมันจะมีแบบหักมุมเลยเหรอ
ก็ไม่บอกดีกว่าค่ะรอติดตามแต่ว่าอยากให้ทุกคนดู
เหลือกี่ EP คะกี่ตอน
อีก6 EP นะคะถ้าหนูจำไม่ผิดนะประมา
ห้า
ณ 16
อ้าวโอเคต้องทำถึง
ค่ะ
โอเคอาฝากแฟนๆให้ติดตามห้ามพลาดอีก EP
ค่ะก็ฝากละครด้วยนะคะน่านฟ้าชลาลัยนะคะก็พวกเราทุกคนตั้งใจทำกันมากๆแล้วก็อยากให้ทุกคนมา enjoy สนุกเพลิดเพลินไปกับละครของเรานะคะขอให้ทุกคนมีความสุขในการรับชมละครของพวกเรามาดูกันเยอะๆนะคะ
ค่ะ
ขอบคุณค่ะ ได้ค่ะ ได้
แต่ลูกตรงกลางค่ะ ขอตรงกลางค่ะหนึ่งสองสาม